สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ สิบ อันดับลัทธิที่ผู้คนนิยมนับถือกันในอดีต อันดับที่หนึ่งนะคะ ลัทธิก้าวด่าย เป็นลัทธิเอกเทวนิยมที่ก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าสองหก ที่เมืองเตนิยะ ทางตอนใต้ของประเทศเวียดนาม ประวัติความเป็นมา ลัทธิกาวด่าย เกิดขึ้นเมื่อปัญญาชนชาวเวียดนามชื่อโงวันเจียว ได้รวบรวมคำสอนจากศาสนาต่างๆ เช่น พุทธศาสนา คริสตศาสนา ลัทธิเต๋า ลัทธิขงจื๊อ และการบูชาบรรพบุรุษมาผสมผสานกัน ลัทธินี้ยอมรับพระเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียว แต่มีสื่อกลางที่นำสารจากพระเจ้ามาแสดงต่อมนุษย์ โดยแบ่งเป็นสามยุคนั่นเอง อันดับสอง ลัทธิซาตาน ลัทธิซาตานเป็นแนวคิดและการปฏิบัติที่มีความหลากหลาย โดยมีจุดร่วมที่เป็นการยอมรับ ซาตานเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านอำนาจที่มีอยู่ และแสวงหาความเป็นอิสระ ประวัติความเป็นมา ลัทธิซาตานในรูปแบบที่เป็นทางการเริ่มต้นขึ้นเมื่อ คศหนึ่งเก้าหกหก เมื่อแอนตันลาวีก่อตั้งศาสนจักรซาตาน ในซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา ลาวีได้เขียนคัมภีร์ซาตาน ซึ่งเป็นเอกสารหลักของลัทธิซาตาน อันดับสาม ลัทธิตงปา ลัทธิตงปาเป็นศาสนาและวัฒนธรรมพื้นเมืองที่สำคัญของชนชาติหนาซี ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศจีน โดยเฉพาะในมณฑลหยูนหนาน เขตลี่เจียง และบริเวณใกล้เคียง ลัทธิตงปามีลักษณะเป็นความเชื่อผสมผสานระหว่างความเชื่อดั้งเดิมแบบอนิเมิสและลัทธิโบราณอื่นๆในจีน เช่น เต๋าและพุทธศาสนาทิเบต จุดเด่นของลัทธิตงปา มี หนึ่ง ระบบความเชื่อ เป็นการให้ความสำคัญกับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สอง บทบาทของนักบวชตงปา เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่มีพิธีกรรมโบราณ มีหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยระหว่างมนุษย์และเทพเจ้า สาม อักษรตงปา อักษรภาพตงปาเป็นระบบการเขียนที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของลัทธินี้ และถือเป็นอีกหนึ่งในระบบอักษรภาพไม่กี่ระบบที่ยังคงใช้อยู่ในโลก สี่ พิธีกรรมและเทศกาล ลัทธิตงปามีพิธีกรรมหลากหลาย เช่น พิธีกรรมทางการเกษตร และพิธีกรรมอื่นๆอีก อันดับสี่ ลัทธิบัวขาว ลัทธิบัวขาวเป็นขบวนการทางศาสนาและการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศจีน สมัยราชวงศ์หยวน ลัทธินี้บูชาพระแม่องค์ธรรมเป็นพระเจ้าสูงสุด และรอคอยยุคพระศรีอริยเมตไตรยซึ่งเป็นยุคที่สังคมจะเจริญรุ่งเรืองและสงบสุขตลอดไป ประวัติความเป็นมาของลัทธิบัวขาว ลัทธิบัวขาวมีต้นกำเนิดในช่วงราชวงศ์จิ้น โดยพระภิกษุชื่อ หุยยู่เหวน ได้ก่อตั้งลัทธินี้บนพื้นฐานของศาสนาพุทธมหายาน ในช่วงราชวงศ์หยวน ลัทธิบัวขาวได้กลายเป็นขบวนการลัทธิที่มีอิทธิพลต่อสังคมและการเมืองจีน โดยมีการก่อตั้งสมาคมลับที่เรียกว่า สมาคมบัวขาว ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการต่อต้านการปกครองของชาวมองโกล อันดับห้า ลัทธิเลนิน ลัทธิเลนินเป็นทฤษฎีการเมืองที่พัฒนาโดยวลาดิมีร์ อิลลิช อูยานอฟ หรือที่รู้จักกันในชื่อ วลาดิมีร์ เลนิน ผู้นำการปฏิวัติรัสเซียในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ประวัติความเป็นมา เลนินเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ที่เมืองซิมบิสก์ในจักรวรรดิรัสเซีย เขาได้รับอิทธิพลจากแนวคิดของคาร์ล มาร์กซ์ และได้พัฒนาทฤษฎีการปฏิวัติที่มุ่งเน้นการนำชนชั้น มาชีพสู่การปกครอง ในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เลนินได้ก่อตั้งพรรคบอลเชวิค ซึ่งมีเป้าหมายในการปฏิวัติและสร้างสังคมนิยม หลังจากการปฏิวัติเดือนตุลาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด พรรคบอลเชวิคได้เข้ายึดอำนาจและก่อตั้งสหภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียต
อันดับที่หก ลัทธิสตาลิน เป็นการตีความและประยุกต์ใช้หลักการมาร์กซิสต์เลนินิสต์ที่พัฒนาโดยโจเซฟ สตาลิน ผู้นำสหภาพโซเวียตในช่วงกลางทศวรรษที่ยี่สิบ ประวัติความเป็นมา โจเซฟ สตาลิน เป็นนักปฏิวัติชาวจอร์เจียที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิวัติรัสเซียปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด และการก่อตั้งสหภาพโซเวียต หลังจากการเสียชีวิตของเลนินในปี หนึ่งเก้าสองสี่ สตาลินได้ขึ้นสู่อำนาจและเริ่มดำเนินนโยบายที่เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจและการเกษตร หลักการของลัทธิสตาลิน หนึ่ง สังคมนิยมในประเทศเดี่ยว สอง การวางแผนเศรษฐกิจส่วนกลาง สาม การเกษตรกรรมคอลโคส สี่ การกวาดล้างทางการเมือง ห้า การควบคุมสื่อและวัฒนธรรม อันดับเจ็ด ลัทธิฟาสซิสต์ เป็นลัทธิการเมืองที่เน้นการรวมอำนาจของรัฐอย่างเข้มแข็ง โดยมีลักษณะเด่นคือ การปกครองแบบเผด็จการชาตินิยม การควบคุมสังคมและเศรษฐกิจอย่างเข้มงวด และการใช้ความรุนแรงเพื่อรักษาอำนาจ ประวัติความเป็นมา ลัทธิฟาสซิสต์เกิดขึ้นในประเทศอิตาลีในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยมีเบนิโต มุสโสลินีเป็นผู้นำ มุสโสลินีได้ก่อตั้งพรรคฟาสซิสต์ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า และขึ้นสู่อำนาจในปี หนึ่งเก้าสองสอง หลังจากนั้นเขาได้ดำเนินนโยบายฟาสซิสต์อย่างเข้มงวด รวมถึงการควบคุมสื่อการปราบปรามฝ่ายค้าน และการสร้างลัทธิบุคลิกภาพของผู้นำ หลักการของลัทธิฟาสซิสต์ หนึ่ง ชาตินิยมสุดโต่ง สอง การปกครองแบบเผด็จการ สาม การควบคุมสังคมและเศรษฐกิจ สี่ การใช้ความรุนแรงและการปราบปราม ห้า การสร้างลัทธิบุคลิกภาพของผู้นำ อันดับที่แปด ลัทธิเซียนเทียนเต้า เป็นลัทธิศาสนาจีนที่ก่อตั้งขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิง โดยหวงเต๋อฮุย ซึ่งสืบทอดความเชื่อมาจากลัทธิบัวขาวในสมัยราชวงศ์หยวน ประวัติความเป็นมา ลัทธิเซียนเทียนเต้าได้รับอิทธิพลจากลัทธิบัวขาวและลัทธิหลัว โดยมีจุดมุ่งหมายในการสอนให้ผู้คนบรรลุถึงความเป็นอมตะและความสุขสมบูรณ์ หลักการและความเชื่อ ลัทธิเซียนเทียนเต้ามุ่งเน้นการบำเพ็ญตนให้บริสุทธิ์ การฝึกฝนจิตใจ และการปฏิบัติตามหลักธรรม เพื่อบรรลุถึงความเป็นอมตะและความสุขสมบูรณ์ สถานที่สำคัญ ในประเทศไทยชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนที่นับถือเซียนเทียนเต้า มักมีการจัดตั้งวัดหรือศาลเจ้าที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมและสอนธรรมะ อันดับที่เก้า ลัทธิมอนโร ลัทธิมอนโรเป็นแถลงการณ์ที่ประกาศโดยประธานาธิบดีเจมส์ มอนโร ของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม คศหนึ่งแปดสองสาม โดยมีจุดมุ่งหมายหลักในการป้องกันไม่ให้ประเทศมหาอำนาจอย่างยุโรปเข้ามาแทรกแซง หรือแสวงหาดินแดนในทวีปอเมริกา ประวัติความเป็นมาในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ประเทศสเปนและโปรตุเกสกำลังสูญเสียอาณานิคมในอเมริกาใต้และอเมริกากลาง ซึ่งทำให้ประเทศมหาอำนาจยุโรปอื่นๆ เช่น สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และรัสเซียมีความสนใจที่จะเข้ามาแทรกแซงหรือแสวงหาดินแดนในภูมิภาคนี้ ความสำคัญของลัทธิมอนโร มีความสำคัญต่อการกำหนดนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา โดยเป็นหลักการที่สหรัฐอเมริกาใช้ในการป้องกันไม่ให้ประเทศมหาอำนาจยุโรปเข้ามาแทรกแซงในทวีปอเมริกา และเป็นพื้นฐานของนโยบายอเมริกาสำหรับชาวอเมริกันที่มุ่งเน้นการปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาค เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแทรกแซงจากยุโรป สหรัฐอเมริกาได้ประกาศลัทธิมอนโร ซึ่งมีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง ไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศในทวีปอเมริกา สอง ไม่ยอมรับการแทรกแซงจากยุโรป สาม การแทรกแซงในทวีปอเมริกาจะถูกมองว่าเป็นการกระทำที่เป็นศัตรูต่อสหรัฐอเมริกา และอันดับสุดท้าย อันดับที่สิบ ลัทธิแม่มด เป็นความเชื่อและการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ การบูชาเทพเจ้า และการใช้พลังธรรมชาติ เพื่อควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน ประวัติความเป็นมา ลัทธิแม่มดมีรากฐานมาจากความเชื่อในสังคมโบราณที่นับถือเทพเจ้าหลายองค์ โดยเฉพาะเทพเจ้าหญิงและเทพเจ้าชาย ซึ่งสะท้อนถึงการบูชาธรรมชาติและการเกษตรกรรม ในยุคกลางของยุโรป การล่าแม่มดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบแปด ผู้คนถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดและถูกลงโทษอย่างรุนแรง หลักการของลัทธิแม่มด หนึ่ง การบูชาธรรมชาติ เช่น ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ และสีธาตุต่างๆ สอง การใช้เวทมนต์ ใช้ในพิธีกรรมและคาถาเพื่อบรรลุเป้าหมาย เช่น การรักษาโรค การคุ้มครอง สาม การเคารพบรรพบุรุษ ให้ความสำคัญกับการบูชาบรรพบุรุษและการรักษาประเพณี ขอจบการนำเสนอสิบลัทธิเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ